ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับผม หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งอะไหล่แต่งของรถ CT125 ที่ลูกค้าได้นำมา แต่งเพิ่มกับทางร้านเรานะครับ cubhouse อุบลนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยครับว่าวันนี้ที่ลูกค้านำมาใส่นั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ในชิ้นแรกครับผมเห็นกันได้ง่ายๆเลยครับตัวนี้จะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์ที่สำหรับใส่ CT125 ครับผมตัวนี้สวยมากครับผมตามมาอีกตัวเลยครับผมแล้วก็จะเป็น rack บรรทุกนะครับตัวบนตัวนี้เราสามารถ วางของได้นะครับเวลาถ้าสมมุติเราออกป่าออกทริปข้างนอกเนี่ยเราสามารถบรรทุกของได้เลยแล้วก็ตามมาที่ติดกันก็จะเป็นการ์ดไฟหน้านะครับตัวนี้เนี่ยใช้ประโยชน์ได้ยังไงคือหนึ่ง เราสามารถกันพวก เถาวัลย์หรือพวกเศษไม้อะไรก็ตามนะครับที่มันโดนมาปะทะข้างหน้าของเราแต่มันจะไม่โดนไฟหน้าของเรานะครับ โอเค ตัวต่อมาเลยครับตามมาเลยก็จะเป็นค้ำแฮนด์ครับผมค้ำแฮนด์ตัวนี้มีประโยชน์มากถ้าสมมุติเวลาลูกค้าเดินป่าหรือว่าออกข้างนอกเนี่ยตัวนี้สามารถเราจับยึดตัวโทรศัพท์ได้แล้วก็ เราสามารถตัวนี้เนี่ย มันแข็งแรงมากนะครับเอาไว้ค้ำแฮนด์ตรงนี้นะครับโอเคตามมาเลยครับอีกตัวครับผมก็จะเป็น กันรอยนะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ H2C ครับผม สำหรับใส่รถ CT คันนี้เลยครับตัวนี้ชิ้นงานแข็งแรงดีครับผมเวลาถ้าสมมุติเราวางตรงนี้มันก็จะไม่โดนชุดสีเรานะครับตัวนี้ใช้งานได้มีประโยชน์ครับผม แล้วก็ตามมาอีกตัวเลยครับตัวนี้สุดยอดมากครับ rare item สุดๆครับผมตัวนี้ จะเป็นกล่องเขาเรียกกล่องอเนกประสงค์ แต่จริงๆแล้วถ้าลูกค้าใช้งานจริงๆก็คือ เนี่ยมันตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางใส่คันเบ็ดหรือว่าเป็นเต็นท์อะไรก็ได้เป็นสัมภาระก็ได้นะครับที่ลูกค้าเลือกมาติดตั้งใส่กับรถคันนี้นะครับตัวนี้มีประโยชน์สุดๆเลยครับแล้วก็ rare item มากนะครับตัวนี้จะหาดูได้ยากแล้วตอนนี้นะครับโอเค ตัวนี้ก็ สำหรับ ลูกค้าเลือกมาก็จะมีประมาณนี้ครับทั้งหมดก็อยู่ประมาณ7รายการนะครับที่ลูกค้าเลือกมาใส่กับรถ CT คันนี้ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าท่านใดสนใจหรือ อยาก ดูสินค้าตัวไหน add ไลน์หาเราครับผมทางเฟซทาง Facebook ทางเพจร้านเรานะครับ cubhouse อุบลนะครับ หรือกดดูใน YouTube ก็ได้ของ มอเตอร์ไซค์เกียรติสุรนนท์ สำหรับวันนี้ผมแนะนำเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ